ชายหนุ่มรู้สึกแน่นที่ลำคออย่างประหลาดโดยความตกใจเขาไอกระอักออกมาเป็นใบมีดโกนจำนวนมหาศาลยังไม่ทันที่จะตั้งสติได้เข็มแหลมคมก็เริ่มพุ่งทะลุออกมาจากใบหน้าของเขาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีความสามารถปริศนาดอปปิโอก็ไร้หนทางที่จะต่อกรเขาทำได้เพียงมองดูรีซอตโต้หายตัววูบกลับเข้าไปในเงามืดอีกครั้งทันใดนั้นเสียงมือถือก็ดังขึ้นมันคือเสียงที่คุ้นเคยในฝันร้ายอันเหลือเชื่อนี้เขาคว้ากบแถวนั้นมาแนบหูแล้วเริ่มรายงานสถานการณ์กับบอสปลายสายทันทีบอสออกคำสั่งเด็ดขาดให้เขาพยายามเข้าประชิดตัวรีซอตโต้ให้ได้เพราะตอนนี้ดอปปิโอได้รับพลังบางส่วนจากบอสมาแล้วหากเข้าประชิดได้เขาจะสามารถสังหารศัตรูได้ในพริบตาแถมเขายังได้รับพลังของสแตนมาด้วยซึ่งความสามารถนี้ช่วยให้เขามองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้หลังจากเพ่งสมาธิมองภาพนิมิตดอปปิโอก็ต้องช็อกเมื่อเห็นภาพตัวเองถูกกรรไกรเสียบทะลุความหวาดกลัวเข้าครอบงำด้วยความตื่นตระหนกเขาจึงโจมตีใส่ก้อนหินข้างๆอย่างบ้าคลั่งแต่ชัดเจนว่ามันไม่ใช่ศัตรูและแล้วกรรไกรก็โผล่ออกมาจริงๆที่คอของเขาเพื่อรักษาชีวิตดอปปิโอจำใจต้องใช้มือตะกุยคอตัวเองกระชากกรรไกรเล่มนั้นออกมาอย่างสุดแรงเขารอดตายมาได้หวุดหวิดแต่ภาพนิมิตถัดไปกลับโชว์ให้เห็นว่าเท้าขวาของเขากำลังจะถูกตัดขาดเพื่อไม่ให้สูญเสียการเคลื่อนไหวบอสรีบสั่งให้เขาถอยหนีจากจุดนั้นด่วนแต่ดอปปิโอกลับเลือกที่จะปักหลักสู้ต่อเขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องจัดการรีซอตโต้ให้ได้ในคราวนี้ทว่าทันทีที่เขาวางมือถือกบลงกับพื้นใบมีดคมกริบก็ระเบิดพุ่งออกมาจากตัวกบดอปปิโอฉวยจังหวะนั้นขว้างกรรไกรสวนกลับไปทันทีพริบตาต่อมารีซอตโต้ที่ซ่อนตัวอยู่ก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเท้าที่ถูกกรรไกรตัดขาดกระเด็นกลายเป็นว่าเท้าที่เห็นในนิมิตนั้นไม่ใช่เท้าของดอปปิโอแต่เป็นของศัตรูต่างหากด้วยความดีใจดอปปิโอพยายามจะติดต่อบอสแต่กลับพบว่าเจ้ากบน้อยสิ้นใจไปเสียแล้วเขาจึงหยิบมวลขึ้นมาเพื่อใช้เป็นมือถือเครื่องใหม่แทนแต่ในจังหวะนั้นเองเท้าที่ขาดไปของรีซอตโต้กลับลอยกลับมาต่อติดกับขาความจริงกระจ่างแล้วความสามารถของรีซอตโต้คือการควบคุมธาตุเหล็กภายในร่างกายมนุษย์และเปลี่ยนมันให้เป็นใบมีดสังหารนั่นเอง